I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ฮอยลุนเปิดตัวจืดแมนยูไนเต็ดเฮก่อนอาร์เซนอลลัวทดเจ็บแซงปาดชัยบิ๊กแมตช์นะครับโคตรระทึกดราม่าอาร์เซนอลมาลัว 2 เม็ดในช่วงทดเจ็บนะครับก่อนแซงชนะปีศาจแดงสุดมัน3-1 สามารถเก็บชัยเพิ่มได้เป็น 10 คะแนนนะครับส่วนปีศาจแดงแพ้ 2 นัดติดต่อกันของฤดูกาลนะครับหล่นไปอยู่อันดับที่ 11 มี 6 คะแนนเท่านั้นโดยบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาเจ้าบ้านอาร์เซนอลที่หล่นมาอยู่อันดับ 6 หลังจาก 3 เกมล่าสุดเก็บได้เพียง 7 คะแนนเท่านั้น นัดล่าสุดนะครับเสมอกับฟูลแลม2-2 โดยเกมนี้เปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงนะครับอันดับที่ 10 ซึ่งมี 6 แต้ม นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟอเรสต์ได้3-2 เดอะกันเนอร์ของมิเกลอาร์เตต้าจัดทัพที่ดีที่สุดลงสนามนะครับแม้จะขาดโทมัสปาเตแต่ก็ได้ทำการวางดีแคนไลท์คุมแดนกลางร่วมกับมาตินโอเตกาดและไคฮาแวกนะครับส่วน 3 แนวรุกข้างหน้าเป็นบูคาโยซาก้า เอ็ดดี้เอ็นเคเทียและกาเบียงมาเตเนลี่ส่วนทางฝั่งเอริกเทนฮากนายใหญ่ทัพปีศาจแดงส่งอองโตนี่มักซิยาวเป็นกองหน้าตัวเป้าและก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรมากนะครับในเกมนี้ประสานงานเกมรุกร่วมกับมาคัสแรชฟอร์ดบูโน่เฟอร์นันเดสและแอนโทนีส่วนคู่กลางเป็นคาเซมิโร่กับคริสเตียนอีริกเซนนะครับขณะที่ลาร์บุตฮอยลุนมีชื่อเป็นตัวสำรองลุ้นประเดิมนัดแรกให้กับทีมปีศาจแดงโดยครึ่งแรกนะครับกลายเป็นอาร์เซนอลที่พยายามเจาะเพื่อทำประตูให้ได้โดยเฉพาะจังหวะที่ไคฮาแวกที่ส้มหล่นหน้าประตูไม่ถึง 10 หลานะครับแต่ยิงแป๊กไปเองนะครับจังหวะนี้แอดมินก็ใจหายอยู่เหมือนกันโดยในนาทีที่ 27 แฟนเดอะกันเนอร์ต้องเงียบกันกริบนะครับเมื่อแมนยูไนเต็ดชิงขึ้นนำไปก่อนได้1-0 จากจังหวะที่ฮาแวกจ่ายบอลเข้ากลางพลาดโดนตัดเกมก่อนที่คริสเตียนอีริกเซนจะแทงบอลให้กับมาคัสแรชฟอร์ดลากจี้เข้ากลางนะครับก่อนที่จะซัดด้วยขวาบอลพุ่งเข้าเสียบเสาไกลได้อย่างสวยงามนะครับทว่าแฟนปีศาจแดงก็ดีใจได้แค่นาทีเดียวเท่านั้นนะครับเมื่ออาร์เซนอลมาไล่ตีเสมอได้1-1 ทันควันจากจังหวะที่มาตินเนลี่ลากเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วจ่ายให้กับมาตินโอเดกาดซัดเสียบมุมหนีมืออังเดโอนาน่าเข้าไปอย่างเด็ดขาดหมด 45 นาทีแรกนะครับเสมอกันไป1-1 หลังจากเริ่มครึ่งหลังนาทีที่ 54 นะครับปีศาจแดงก็มีโอกาสอีกครั้งนะครับโดยบูโน่เฟอร์นันเดสแทงบอลทะลุช่องถึงอองโตนี่มักซิเยาซัดทางซ้ายในกรอบเขตโทษติดมืออารอนแลมเดลทุบทิ้งแล้วมาคันและฟอร์ดปีซ้ำนะครับโดนวิลเลียมซาลิบาขวางเอาไว้ และอีก 5 นาทีต่อมานะครับมีจุดที่ทำให้แฟนปีศาจแดงใจหาย โดยที่อารอนวันบิซาก้าตามประกบพร้อมสกัดใส่ไคฮาแวร์ตล้มขมำในกรอบเขตโทษนะครับกรรมการแอนโทนีเทเลอร์ชี้จุดโทษทันทีนะครับก่อนทำการเช็ค VAR แล้วกับคำตัดสินทำให้ปีศาจแดงรอดตัว และในช่วงนาทีที่ 67 นะครับเอริกเทนฮากปรับแผนแก้ส่งหัวหอกตัวใหม่ลัดมุดฮอยลุนแทนที่อองโตนี่มักซิเยาพร้อมด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์คุมหลังแทนลิซานโดมาติเนสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถเล่นต่อได้นะครับและคงต้องตามเช็คกันต่อนะครับว่ามาติเนสจะพักนานแค่ไหน ซึ่งแน่นอนนะครับแฟนๆปีศาจแดงใจไม่ดีอย่างแน่นอนที่เห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงมา จากนั้นนาทีที่ 81 นะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลวิดทำได้ โดยเบนไวท์ทิมบอลเรียกทางฝั่งขวา ผ่านเลยมาหาบูคาโยซาก้านะครับสอดมาหัวเต็มเท้านะครับแต่ไม่ผ่านมืออังเดโอนาน่าและปีศาจแดงชั่วสกอร์สำคัญนาทีที่ 88 นะครับรัดมุดฮอยลุนไขว้บอลจ่ายให้คาเซมิโร่ทิมจากกลางสนามให้อเลฮันโดกานาโชกระชากบอลไปยิงส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายนะครับทว่าจังหวะนี้ก็เฮเกอร์นะครับ VAR เช็คล้ำหน้าสักก่อน แต่ในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 96 บุคโยซาก้าได้ทำการโยนลูกเตะมุมนะครับบอลลอยมาตกที่ดีแคนไลท์จับแล้วซัดทางซ้ายทันทีนะครับฉลับจอนนี่อีแวนเบียดเสาแรกเข้าไป โดยอังเดโอนาน่าพุ่งปัดบอลไม่ออกบอลกองก้นตะข่ายทันทีนะครับก่อนที่ในนาทีที่ 100 นะครับกาเบียนเชลซุสหลุดเดี่ยวพร้อมล็อกหลบดีอีโก้ดาโลแล้วยิงหนีตัวอังเดโอนาน่าจบเกมอาร์เซนอลเอาชนะแมนยูไนเต็ดไปได้นะครับ3-1 ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเสียดายพอสมควรนะครับในเกมนี้โดยที่เกมรับของทีมปีศาจแดงมาพลาดในช่วงท้ายเกมนะครับแต่อย่างน้อยก็ยังเห็นแววนะครับว่ารัสมุสฮอยลุนนั้นเด็กมันมีของยังไงก็คงต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆปีศาจแดงไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเปาทำพิษเอริกเทนฮากโวยลั่นประตูกานาโชไม่ล้ำหน้าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ของแมนยูไนเต็ดเชื่อมั่นนะครับว่าจังหวะการทำประตูของอาเรฮันโดกานาโชไม่ได้ล้ำหน้าอย่างคำตัดสินแมตช์ที่ปีศาจแดงออกไปแพ้อาร์เซนอล1-3 ที่สนามเอมิเรตสเตเดียมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาเอริกเทนฮากได้เปิดใจกับจังหวะที่อาเรฮันโดกานาโชทำประตูแต่โดนปฏิเสธว่ามันไม่ใช่จังหวะล้ำหน้ามุมมันผิดพลาดแต่เราต้องยอมรับกับเรื่องนี้ผมมองเห็นในมุมมองของผมและผมไม่เห็นว่ามันล้ำหน้านอกจากนี้กุนซือชาวดัตช์ยังไม่พอใจการทำหน้าที่ของแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินที่เมินเฉยจังหวะที่รัสมุสฮอยลุนโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษนะครับและจังหวะที่ดีแคนไลท์ทำประตูได้แต่มีการทำฟาวล์จอนนี่อีแวนก่อนด้วยซ้ำมันควรเป็นจุดโทษจังหวะของรัสมุสฮอยลุนและจังหวะที่เราเสียประตูในช่วงท้ายเกมมันมีการทำฟาวล์จอนนี่อีแวนอย่างชัดเจนเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ระบุอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าทีมจะแพ้แต่เอริกเทนฮากยังพอใจฟอร์มการเล่นของลูกทีมผมคิดว่าฟอร์มการเล่นของเราทำได้ถูกต้องผมคิดว่าเราเล่นได้ดีม มากๆ แต่ทุกอย่างมันสวนทางกับเรา หากมีโชคเข้าข้างสักนิด เราคงคว้าชัยชนะในเกมนี้ไปแล้ว โอเคเราสามารถพูดได้ว่าคุณจบสกอร์ได้แล้ว แต่ก็ไม่ควรเสียประตูหลังจากที่ขึ้นนำ1ประตูต่อ0เรื่องนี้ชัดเจน แต่ผมคิดว่าเรามีความก้าวหน้าในเรื่องฟอร์มการเล่นเอริกเทนฮากระบุ ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นของลาสมุสฮอยลุนที่ลงมาก็สร้างความหวังให้แฟนๆปีศาจแดงได้ไม่มากก็น้อยนะครับ โดยจะเห็นได้ว่าลาสมุสฮอยลุนสามารถเอาตัวบังบอลพักบอลได้ และมีความเร็วความขยันมากกว่าอองโตนี่มักซิยาลอย่างแน่นอน และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงนะครับประจำช่วงเช้าของวันที่ 4 กันยายน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ